สวัสดีทุกคนสวัสดีเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวพี่กบคลิปนี้ถ่ายแบบเร็วๆนะครับถ่ายแบบรีบๆนะครับวันนี้พี่กบอยู่ที่กระต่ายทองนะครับออฟโรด 4x4 พี่รุธ นะครับเดี๋ยว แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับก็ มาเจอพี่รุธกำลังผู้ยี่ผู้ยำคาริเบียนอยู่เดี๋ยวพี่กบพาไปดูว่าคาริเบียนคันนี้นะครับ เขามาทำอะไรนะครับโอเคครับมาดูกันครับคาริเบียน โอ้โห เลาะสะโบเลยครับ ดูดิเพื่อนๆปูยี่ปูยำตัดทิ้ง เห็นเครื่องในตับไตไส้พุงหมดเลย ตัวนี้เป็นคาริเบียนนะครับน่าจะมาวางเครื่องนะถ้าทำขนาดนี้ไปดู สวัสดีช่างหมี
สวัสดีครับ
ช่างหมีทำอะไรครับ
ล้างเกียร์ครับ
เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อะไรครับช่างหมี
5L ครับ
5L
ครับผม
เอาไปใส่คันไหนครับ
ใส่คันนี้ครับแคริเบียนคันนี้ครับ
คาริเบียนคันนี้
ครับผม
คันนี้เขามาทำอะไรครับ
วางเครื่องใหม่ครับ
อ๋อวางเครื่องใหม่เลือกใช้เกียร์ 5L
ครับผม
แล้วเครื่องอะไรครับช่างหมีพาไปดูหน่อยดิ
BD25 ครับ
BD25 ไปดูหน่อยครับ ไหนตัวไหนครับ
ตัวนี้เลยครับ
BD 25
BD25 อ๋อ ชนเกียร์ตัวนู้น
ครับ
กับเครื่องตัวนี้ ใช่ไหมอ๋อ ก็ถือว่าได้กำลังเยอะเลยนะ
ใช่ครับมา
จากเครื่องเดิมๆมันนะครับเปลี่ยนมาเป็น BD25 ก็ได้นะครับเราทำตามงบได้นะดูเพื่อนๆ การจะวางเครื่องก็ต้องผ่าต้องตัดนะครับต้องเว้าต้องโบ ประมาณนี้ วันนี้ ถ่ายกันแบบเรียวๆนะครับเอาแบบ ชั่วครู่ชั่วคราวนะครับไม่เป็นพิธีตีตองมาก สวัสดีช่างรถ
ครับสวัสดีครับ
ช่างรถทำอะไรครับ
ผ่าซุ้มเล่น
ผ่าซุ้มเล่น แล้วทำไปผ่ารถปูยี่ปูยำอะไรขนาดนี้อ่ะ
ซุ้มมันไม่มาไม่สวยเลยทำให้ใหม่
มาไม่สวยผ่าเพื่ออะไรพี่
เกียร์มันใหญ่กว่าเดิมครับ
อ๋อเนี่ยตัดออกเนี่ยนะ
ใส่เป็นเกียร์ชุด
อันนี้เอาทิ้งเลย
ทิ้งไปเลยครับขึ้นใหม่
เดี๋ยวผมไปช่องนู้นพี่อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> คันนี้มาทำอะไรพี่
ขึ้นใหม่
ลูกค้ามาทำอะไรครับ
วางเครื่องใหม่ครับ
วางเครื่องวางเกียร์ใหม่
เดิมเป็นเครื่อง ไอ LD
LD ก็เครื่องดีเซลแล้วนี่
LD 20
แต่มันไม่แรงว่างั้นเลย
ไม่มีแรงเครื่องตัวนี้มีแรงที่ไหนไปบ้าวางกัน
อ๋อ มันก็ไม่ได้ถูกนะ <laughs>
แต่ก็ไม่ถูก
แต่สมัยก่อนไงพี่ก็เอาไว้ก่อนดีเซลก่อน
มาแต่มันทำง่ายแค่นั้นเอง
มันทำง่าย
พอเครื่องใหญ่ขึ้นมันก็จะทำยาก
แต่ตอนนี้เจ้าของมาเปลี่ยนที่แรงขึ้น
ครับ
เล่น BD25 ยังอยู่ในตระกูลนิสสันนะ
ก็ใส่เทอร์โบช่วยไปด้วยก็จะแรงขึ้น
แรงมันเริ่มเยอะเลยแหละ
เรียกม้าขึ้นได้เยอะ
นี่ผ่าต้องผ่าซุ้มใช่ไหมพี่
พากันตัวเบรกมือเนี่ยครับ
เบรกมือเลยแล้วเดี๋ยวเราตีใหม่หรือว่าไง
ก็เดี๋ยวขึ้นเหล็กให้ใหม่เลย
อ๋อไอ้เก่าก็ทิ้งไปเลย
ครับ ไป
ง่ายมันง่ายใช่ไหมพี่มันยังไงก็ต้องผ่าใช่ไหม
มันยังไงก็ต้องผ่าลองไปทุบแล้วก็เจ้าของก็บอกว่ามันไม่สวยไม่อย่างงู้นอย่างนี้มันก็หลายเรื่องขึ้นให้ใหม่เลยดีกว่า
แต่อย่างนี้เราขึ้นใหม่มันก็จะสวยนะ
ขึ้นใหม่ดีกว่า
อ๋อแล้วคานเคินยังใช้คานเดิมหรือว่าไงเจ้าของ
เขาก็ตามงบก่อน
อ๋อตามงบก่อน
เอาเครื่องก่อน
อ๋อแล้วอะไรคานว่างกันทีหลังเนาะ
ครับ
ก็ได้นะมันเราทำตามใจลูกค้ายังไม่เหรอ
ครับทำตามใจลูกค้าอย่าไปขัดเขา
อย่าไปขัดครับอย่างงบตัวนี้ก็ประหยัดนะก็ถือว่าไม่ถูกมากหรอก
ครับ
แต่เราก็เข้าใจอารมณ์คนทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยเติมเงี้ย โอเคคาริเบียนนะครับ อ๋อไอ้นี่ ทิ้งไปเลย ชนเกียร์ 5L ช่างหมีกำลังล้างอยู่นี่ครับ ชนเครื่อง BD25 นิสสัน กับเจ้าแมลงหวี่ <laughs> นะครับ อันนี้โอเค ก็เอามาให้ชมนะครับ ชมคาริเบียน เปลี่ยนเครื่องนะครับ น่าจะวิ่งกว่าเก่าเยอะเลยแหละนะครับแล้วก็ขับสบายกว่าเก่านะครับแต่อนาคต ไม่แน่ถ้าดูแล้ว คานเล็กไปเจ้าของก็น่าจะเปลี่ยนนะโอเคครับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ